หนวดหนวด <laughs> อานุหยุดให้เขาสู้มั่งดิ เออสู้เอาเอาใหม่เอาใหม่พี่นุเอาอีก
ปืนดังดื้อ
เอ้ยชอบชอบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออเอาใหม่นานๆพี่นุจะเล่น
ปืนดังดื้อ
<laughs> นั่นไงนั่นไง นั่นไง
คอหักเลย
มันเอาคืนแล้วขอหักแล้วมันลงโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ท้าใหม่โอ้ยท้าลบท้าลบนุ
ปืนดังดื้อ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ หูหูไปลันบินแล้วหูไปลันบินแล้วระวังนะนุ หูไปลันบินแล้ว เอาเอาเข้าไปเอาไป โอ้ยไม่สู้อ่ะ พอแล้วอ่ะโอ้
มันมีกล้องไง
โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันมี